ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ດິວເອົາວິດີໂອມາໃຫ້ເບິ່ງວ່າ ອ່າ ບ່ອນ wholesale ໝາກໄມ້ຢູ່ Los Angeles L A Los Angeles California ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ອ່າ ໝາກໄມ້ສ່ວນຫຼາຍຈະເອົາມາແຕ່ເມືອງໄທກັບມາແຕ່ເມັກຊິໂກ ມີໝາກໄມ້ບ້ານເຮົາຫຼາຍ ອ່າ ແບບໝາກຖົ່ວລຽນເອີຍ ແລ້ວກໍໝາກ ອ່າ ມ່ວງຂຽວສະເຫວີຍກໍມີ ເອີ ໝາກລິນຈີກໍມີ ໝາກມັງຄຸດກໍມີ ແລ້ວກໍພວກຫົວຫອມ ອ່າ ມີຫຼາຍຢ່າງ ອ່າ ດິວໄດ້ຖ່າຍວິດີໂອໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວມາໃຫ້ມາແຊໃຫ້ເບິ່ງວ່າຢູ່ ອ່າ ຄາລິຟໍເນຍວ່າມີ ອ່າ warehouse ອ່າ ຂອງ ອ່າ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍໝາກໄມ້ບ້ານເຮົາເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວເຊີນຕິດຕາມ ໄປຮອດ warehouse ປຶບກໍຖາມຫາຖົ່ວລຽນໂລດ <laughs> ເພາະວ່າຕັ້ງໃຈຊິໄປຊື້ຖົ່ວລຽນ ແລະໂຊກດີທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຍັງເຫຼືອຢູ່ເຈັດກ່ອງ ເຂົາເຈົ້າຈະໃສ່ກ່ອງແບບນີ້ ຊິເຫັນບໍ່ ບາງອັນກໍຈະມີສອງ ອ່າ ຫົວ ບางอันก็จะมีสาม ก็แล้วแต่ ອ່າ ຫົວນ້ອຍຫົວໃຫຍ່ເນາະ ກໍປະມານ ອ່າ ອາດຈະບໍ່ຮອດເຄິ່ງກິໂລເນາະ ຫຼືວ່າອາດจะบ่ฮอดພາວ ຫຼືວ່າປະມານພາວນີ້ແຫຼະ
หวานหอมอ่ะ น้ำดอกไม้ มันจะมีกลิ่นหอมอะค่ะ แต่เนื้อมันจะแบบอะไรอะมันเนื้อถ้ามันสุกมากมันจะเละเลย แต่อันนั้นอะมันสุกยังไงมันก็มันก็เป็นตัวแต่มันไม่มีความหอม
นี่เป็น warehouse ที่เขาเจ้า import หมากไม้ อ่า ทุกชนิดเนาะ มาจากเมืองไทย มาจากเม็กซิโก มาจาก อ่า เวียดนาม มีหลาย อ่า มีหลายชนิด อย่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งอัน ที่ห้องเย็นที่เพิ่นเก็บหมากไม้ไว้เนาะ นี่แม่น อ่า หมากม่วงที่มาแต่เมืองไทย เป็นหมากม่วง อ่า เขียวเสวย แล้วก็เพิ่นจะมีหมากม่วงอัน อ่า น้ำดอกไม้เนาะ เพิ่นเอิ้น แล้วมีพวกหัว จำพวกหัวหอม แล้วก็มี อ่า หมากอันหยัง อ่า ปี นี่ก็แม่นเขียวเสวย แล้วก็มีหมาก อ่า หมากมังคุด <laughs> แล้วนอกนั้นก็ยังมี อ่า มี อ่า หมากพวกอันน่ะ หมากถั่วแม่นหยังหั้นนะ นี่แม่นหมากถั่ว แล้วก็หมากม่วง หมากม่วงจะหลายที่สุด นี่เพิ่นอาจจะมาแต่เม็กซิโก อ่าเห็นลิ้นจี่แล้ว ลิ้นจี่ก็เจ้าจะใส่ถุงแบบนี้เนาะ เป็นลิ้นจี่สด อ่า แล้วก็นี่มักถั่วเรียน มักถั่วเรียน แต่เราต้องได้มาปอกเอาเนาะ <laughs> มามาเบิ่งมักม่วงกัน นี่เป็นมักม่วงมะนิลา อ่า ที่รู้ว่ากานี่หั้นจะแซ่บเนาะ บ่ได้โฆษณาให้ แต่ว่ารู้ว่ามันแซ่บก็เลยแนะนำ <laughs> เพิ่นขาย อ่า แก๊สหนึ่งสิบห้าดอลลาร์ ดิวมักเอามักม่วงนี้ไปเฮ็ดข้าวเหนียวมันมักม่วง พากันกลับมาบ้านละ ได้มักถั่วเรียน
ป้ากินหอมๆเลย
เจ็ดกับ เพราะว่า อ่า เพิ่นเองก็มีแต่เท่านี้ก็เลยเหมาเอา
ว้าว
<laughs> มักหลาย
เจ็ดกล่อง
ที่แต่ละกล่องก็เจ้าจะใส่จั่งซี้ บางกล่องจะได้สองบัวเนาะ แต่บางกล่องจะได้สาม ก็แล้วแต่บัวน้อยบัวใหญ่ อ่า เบิ่งก็สิประมาณ อ่า ประมาณพาวหนึ่งนี่แหละ ได้มะม่วงเขียวเสวย แก๊สหนึ่งเพิ่นขายสามสิบห้าดอลลาร์ อันนี้ อ่า มะม่วงน้ำดอกไม้เนาะ เพิ่นขายสิบสองดอล และมะนิลาเพิ่นขายสิบห้าดอลลาร์ ก็โอเคเนาะ ราคาก็บ่แพงเกิน คิดว่าเราเอามาบ่ได้เดะเนาะ มาแต่เมืองไทย <laughs> อ่า สิพาไปเบิ่งอันต้นมักมี่ นี่อยู่เรือนเอื้อยเนาะ เพิ่นมีต้นมักมี่ เป็นหมากแล้ว อ่า เป็นหมากใหญ่หรือเป็นหมากหลายอีก แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นแล้วมันบ่จับ แล้วมีแต่หล่น มาเด้อ มากินมักถั่วเรียนนำกันเด้อ อืม บอกว่าแซ่บหลาย แต่กี้ อ่า ผ่านมาดิวจะซื้อของ อ่า มันที่อยู่ในแช่แข็งใน freezer มา มาแล้ว อ่า เนื้อมันจะแหลวก่อน แล้วก็มัน มันจะกลิ่นแรงก่อน แต่ตัวนี้เขาเจ้ามาขายแบบสดๆ แล้วมันก็เหิม มัน มัน มันเหิม มันจะกรอบนอกนุ่มใน อ่า ราคาก็บ่แพงลื่นกัน ของที่แช่แข็งมากับของสด อ่า ลองเบิ่งเด้อ <laughs> อ่า โอเค มื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่มา อ่า โชว์ เพราะว่าดิวถ่าย อ่า วิดีโอให้เบิ่งว่า warehouse ที่ว่าเขาเจ้า import หมากไม้มาแต่เมืองไทย มาแต่เม็กซิโก เป็นจั่งใด เพราะว่าบางคนก็สนใจ อ่า บ่อนที่ warehouse มันอยู่ แอล เอ อยู่ Los Angeles California <laughs> โอเค ขอบใจเด้อที่เบิ่ง โชคดี บ๊ายบาย.